เราก็ได้มีการปรับปรุงนะครับแล้วก็พัฒนาในส่วนของที่เป็นจุดอ่อนนะครับออย่างเช่นนะครับในส่วนของที่เป็นหลังคานะครับของเดิมเนี่ยเราจะใช้เฉพาะแผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตซึ่งจะมีปัญหาเรื่องความร้อนเวลาเราไปจอดกลางแดดเนี่ยใต้แผ่นมันจะร้อนมากนะครับอันนี้เราก็ได้เพิ่มฉนวนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครับเราก็ใช้แผ่นตัว Smart Boot นะครับเพื่อที่จะรองกันฉนวนความร้อนให้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราไปพัฒนาเพิ่มเข้าไปแล้วก็จุดที่สองก็คือในส่วนของที่เป็นตัวผ้าเต็นท์นะครับผ้าเต็นท์อันนี้เราก็ได้เปลี่ยนรูปแบบนะครับแล้วก็ทำให้มันมีความสวยงามเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ทำเป็นมุ้งนะครับแล้วก็มีผ้าใบอีกชั้นหนึ่งนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นเป็นสองชั้นเพื่อที่จะกันแมลงนะครับแล้วก็ป้องกันน้ำฝนนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่เราพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนวัสดุใหม่นะครับจากเดิมเนี่ยเราใช้ลักษณะเป็นผ้าที่เคลือบ พี วี ซี นะครับพอใช้งานไปสักพักหนึ่งจะมีปัญหาเรื่องอาการแตกลายงานะฮะอันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้จะใช้เป็นผ้าใบลักษณะเป็นผ้าใบพายชีทนะครับซึ่งผ้าจะวัสดุมันจะดีกว่านะครับอันนี้ก็กันน้ำได้ดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่เราพัฒนาไป ทรงเต็นท์หลังคาเนี่ยครับลักษณะเป็นสามเหลี่ยมหรือว่าเป็น West Camper นะครับจะเป็นสามเหลี่ยมคือจุดเด่นของตัวทรงเนี้ยทรงค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็เวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแล้วจะสวยงามนะฮะอันนี้เราก็เลยคงเอกลักษณ์ลักษณะเป็นทรงแบบนี้อยู่นะครับแต่ว่าความต้องการของลูกค้าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนก็อยากได้ทรงเหลี่ยมอันนี้เราก็มีการพัฒนารูปแบบหลังต่อไปนะเราก็จะทำเป็นลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับยกพร้อมกันนะครับเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ด้านในนะครับเข้าไปสำหรับลูกค้าต้องการทรงสี่เหลี่ยมเราก็มีนะครับ ข้อดีของตัวเต็นท์สามเหลี่ยมหรือว่าเป็นตัว truck camper แบบสไตล์ West Style นะหรือเป็นทรงสามเหลี่ยมเนี่ยก็ข้อดีก็คือกางเร็วเก็บเร็วนะครับเพราะว่าจะใช้เวลาแค่ สี่สิบ วินาทีนะครับในการพับแล้วก็กางอีก สี่สิบ วินาทีนะครับก็ใช้เวลารวดเร็วในการพับเก็บนะครับแล้วก็ข้อดีอย่างที่สองก็คือเราใช้พื้นที่ของรถกระบะอเนกประสงค์นะครับหลังจากที่เราไม่ได้ไปออกทริปเที่ยวที่ไหนเราสามารถที่จะใส่ของบรรทุกสัมภาระได้ปกตินะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับรถ camper truck นะครับ ส่วนนี้ของการจดทะเบียนเราสามารถที่ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากทำให้ถูกกฎหมายเราก็จดเป็นตู้ทึบนะครับอันนี้ก็เป็นสามารถที่จะจดทะเบียนได้ซึ่งค่าใช้จ่ายไม่สูงมากราคาจดทะเบียนอยู่ที่หลักร้อยบาทนะครับเพื่อที่จะทำให้ถูกกฎหมายนะครับตัวนี้ก็เป็น ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของการที่จะยกลงจากกระบะเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เพราะว่าน้ำหนักไม่เยอะนะครับเราสามารถที่จะใช้สี่คนเนี่ยยกลงนะครับก็จะช่วยผ่อนแรงในการยกก็จะมีตัว เป็นลิฟต์ไฟฟ้าที่เป็นรอกไฟฟ้านะครับนั้นสามารถที่จะยกได้อันนั้นก็จะเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ ท่านใดที่มีงบประมาณค่อนข้างที่จะจำกัดเราสามารถที่จะใช้เงินนะครับเพียงหลักหมื่นเพื่อที่จะได้รถ truck camper แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดอยากจะให้ทางผมเนี่ยเพื่อที่จะ ลดต้นทุนในการผลิตลงนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะทำให้ได้นะครับเท่ากับงบประมาณของท่านที่ตั้งไว้อันนี้ก็สอบถามกันได้นะครับข้อดีนะครับถ้าเป็นสายลุยนะครับ โฟร์ wheel อย่างเงี้ยเพื่อที่จะเข้าไปในป่านี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกมากนะครับเพราะว่ามันหลังไม่ใหญ่เราสามารถที่จะบรรทุกเข้าไปในจุดกลางเต็นท์นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีเพราะว่าถ้าเกิดเป็นรถตู้นะครับมันก็จะมีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ในการเข้าถึงอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งในบ้านเนี่ยเราก็จะมีรถกระบะเพื่อที่จะใช้งานอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องจำเป็นเพื่อที่จะไปซื้อรถตู้มือสองมาบิ้วอินภายในใหม่อันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อหนึ่งเราสามารถที่จะเอาเงินส่วนนั้นนะฮะที่จะไปซื้อรถตู้ใหม่มาทำเป็นรถกระบะสไตล์เที่ยวรถกระบะแบบนี้ได้ก็ใช้เงินลงทุนไม่มากเพียงหลักหมื่นเราสามารถที่จะได้ไว้ใช้ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็บรรทุกสัมภาระปกตินะครับ ที่ลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะมากว่ารถตอนเดียวสี่ประตูไททันปีโน้นปีนี้นะครับทำได้ไหมจริงๆผมอยากจะบอกตรงนี้ว่าคือเราสามารถที่จะทำได้หมดทุกรุ่นนะครับเพราะว่าเราจะทำตามขนาดของรถแต่ละรุ่นอยู่แล้วนะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะทำได้เลยเดี๋ยวเราจะพาไปชมรถนะครับว่าเรามีจุดไหนที่พัฒนาต่อยอดไปแล้วบ้างนะครับก็ไปชมกันได้ครับ จุดแรกที่จะพามาชมนะครับก็ในส่วนของที่เป็นผ้าเต็นท์นะครับผ้าเต็นท์กันน้ำนะครับของเดิมเนี่ยเราใช้เป็นผ้าเคลือบ พี วี ซี แต่จะมีปัญหาเรื่องเวลาใช้ไปสักพักหนึ่งนะฮะมันจะแตกแล้วก็กรอบเพราะว่าบนหลังคามันจะมีความร้อนสะสมนะครับอันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับจะใช้เป็นเป็นผ้าพายชีทนะครับอันนี้จะมีคุณสมบัติ ยืดหยุ่น แล้วก็นุ่มแล้วอ่อนตัวดีกว่า แล้วก็กันน้ำจะดีกว่านะครับ
อายุการใช้งานมันจะยาวกว่าของเดิมใช่ไหมโจ้
ใช่ครับ ของเดิมเนี่ยเท่าที่ใช้มาอยู่ประมาณหกเดือนนะจะมีปัญหาเรื่องการแตกแล้วครับ
อืม
ใช่ครับ
อ๋อ อือฮึแต่ตัวนี้อยู่ได้ประมาณเท่าไหร่
อันนี้ก็ อันนี้ครับก็อยู่ สองสาม ปีนะครับ
อ๋อ
อยู่ได้แล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาเราก็สั่งเราก็ตัด
อ๋อ
ให้ใหม่ได้ครับใช่ครับ
เปลี่ยนใหม่ได้เนาะ ครับผม แล้วโครงสร้างโครงสร้าง บริเวณทั้งหมดเลยอะทำจากอะไรครับ
โครงสร้างเราคงวัสดุยังเป็นโครงเดิมอยู่แต่ว่าเราจะเพิ่มความหนานะครับของตัวชั้นนอนเนี่ยครับ
อ๋อ
เป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับซึ่งจะหนาขึ้นนะครับ
ครับ
จะจะความหนาจะ สองตัวเวลาพื้นที่พื้นที่ใต้หลังคาอยู่ประมาณ สิบหกเซนนะครับ
หมายถึงว่าประกบกันลงมาแล้วใช่ไหม
ใช่ประกบมาใช่ครับพื้นที่จะพอเราจะมีพื้นที่เก็บพวกที่นอนที่นอนข้างนี้ข้างในนี้ได้ครับสิบหกเซน
อ๋อ ครับ ครับ อือฮึ สิบหกเซน
ใช่ครับ
ก็โอเคนะก็หนาอยู่เหมือนกัน
ครับ ใช่
อือฮึ
แล้วก็จุดต่อไปนะครับที่ที่เราเปลี่ยนแปลงก็คือในส่วนของที่เป็นอ่าพวกหน้าต่างเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ของเดิมเนี่ยเราจะใช้ตัวขนาดหนาอยู่สี่มิล
ครับ
นะครับอันนี้เราเปลี่ยนเป็นห้ามิลนะครับเพื่อที่ว่าเวลาใช้งานไปนานๆนะครับ
ครับ
จากของเก่าเนี่ยเวลาเรากดอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะไอ้ตัวเนี้ยพอมันอ่อนแล้วมันจะโค้งงอใช่แล้วก็เลยเปลี่ยนความหนาให้มันหนา
อ๋อ หนาขึ้นเนาะ
หนาขึ้นคือ
อือฮึ
อันนี้ยังยังเป็นของของเก่าอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
แบบเดิมแบบเดิมเลยครับ
อือฮึ
นี่อันนี้ก็จะเป็นกันน้ำด้วยใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็ตัว
waterproof
ตัวตัวอาจจะก็จะมีตัวตัวฉากอลูมิเนียม
อือฮึ
เสริมความแข็งแรง หน้าต่างอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ครับ
มีโครงตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ป้องกันการงอเนาะ
ใช่ ถ้าเฉพาะตัวของมันเนี่ยมันเวลามันทำเป็นแผ่นหน้าต่างมันจะไม่แข็งแรง
ครับ
ครับก็เลยต้องต้องเสริมเข้าไป
อือฮึ
ให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ
อือฮึแล้วโครงกรอบมันทำจากอะไรฮะ
โครงกรอบก็เป็นเหล็กกล่องครับเหล็กกล่องครับนิ้วนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งครับ
อ๋อ ครับ
ในส่วนของที่อ่าโครงที่ยึดกับตัวขอบกระบะครับแล้วก็การยึดเกาะก็เราก็คงยังใช้ที่เป็นหูล็อกที่เป็นตัว
อือฮึ
C-clamp เหมือนเดิมนะครับ
อือฮึ
อันนี้ไม่ไม่ได้เจาะยึดกับตัวขอบกระบะโดยตรงนะครับ
ครับ แล้วแผ่นแผ่นพวกนี้เราใช้อะไรฮะโจ
แผ่นตัวนี้ครับแผ่นหน้าต่างก็จะเป็นวัสดุ
ครับ ตัวเดียวกันกับข้างนอกปะ
ทั้งใช่จะเป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับ
อ๋ออลูมิเนียมคอมโพสิตเลย
ใช่แต่ว่ามันก็จะมีบางบางถ้าเกิดลูกค้าต้องการก็จะมีสีสันเพิ่ม
อือฮึ
ครับมีเหมือนกันเลือกเลือกสีได้ครับว่าต้องการสีอะไรครับ
อ๋อ สีนี้สีนี้เราต้องมาทำเองหรือว่ามันติดมันมากับ
อันนี้สีมาจากโรงงานนะครับใช่ใช่
อ๋อโรงงานเลยใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมเป็นสีดำนี่ก็มาจากโรงงานเลยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นสีสีดำด้านครับ
อันนี้ลูกค้าเลือกเอาสีดำใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค อือฮึอือฮึแล้วก็ยิง rivet ลงไปเนาะ
ใช่ครับ
ครับโครงสร้างเวลาเราขึ้นรูปเนี่ยมันอ๋อตรงนี้มันเป็นสองส่วนใช่ไหม
ใช่สองส่วนแยกกันครับ
อ่าฮะแล้วเอามาประกบกัน
ใช่ครับ
ครับไอโครงข้างล่างนี่มันถึงถึงตรงไหนฮะที่ที่เราทำ
ถึงจากจากตรงขอบกระบะถึงตรงชั้นนอนเนี่ยอยู่ประมาณหกสิบห้าเซน
อ๋ออือฮึ
ใช่ครับความสูงของเนี้ย
อือฮึ
หกสิบห้าเซน
ครับ
เวลาพับลงมาเนี่ยความสูงจากล้อรถเนี่ยถึงถึงด้านบนเนี่ยครับอยู่
ครับ
สองจุดหนึ่ง เมตร
อ๋อ
ใช่
พอลงมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีตัวล็อกใช่ไหม
ใช่ครับมีหูล็อกอีกทีนึงครับ
อ่า ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหูล็อก
อือฮึ หูล็อกเนาะหู
อ่าอันนี้เป็นหูล็อกอ่ารถจิ๊บ เจ เค อะครับตัวเนี้ย
อ๋อ
ใช่
ทั้งหมดสี่ตัวใช่ไหมโจ้
มันจะเป็น ใช่ครับมันจะเป็นอลูมิเนียม
สี่ตัวเนาะ ครับ
ครับ
safety แน่นอนการันตีว่าไม่มีการเปิด
safety เนี่ยใช่ ใช่ครับเพราะว่า
เพราะยังไงมันก็ไม่เปิดฝามันอยู่ด้านด้านหน้ามันยังไงก็ไม่ลู่ลมอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับในส่วนของชั้นนอนนะครับตัวนี้
ครับ ครับ
ก็ เราก็ทำเป็นชั้นนอนด้านบนนะครับแล้วก็เสริมตัว ตัวพรมเข้าไปให้นะครับแล้วก็ตัวโครงเพื่อที่จะรองรับน้ำหนักนะครับเวลาเรานอนชั้นบนนะครับเพราะว่าพื้นที่ด้านบนเนี่ย
ครับ ครับ อ๋อ
กว้างอยู่ที่เมตรสี่สิบ
เหล็กขนาดกี่นิ้วอะเหล็กนิ้วอะ
อันนี้เหล็กเหล็กนิ้วครับนิ้วคูณนิ้วครับหนาประมาณหนึ่ง
เหล็กนิ้วหนึ่งอือฮึ
หนึ่งจุดห้า
โอ้โหย
ครับ หนึ่งจุดห้า
ไม่มีงอเนาะนอนได้กี่คนฮะ
ใช่ครับไม่มีงอ ข้างบนนี้สองคนครับ
สองคนเนาะ
ได้สบายแต่ถ้าเกิดว่าเด็กก็ได้อีกคนหนึ่งครับ
อือฮึอือฮึ อันนี้เขาติดแอร์อะไรอย่างดีเรียบร้อยเลย
อันนี้ลูกค้า โจทย์ของลูกค้าคือ ต้องการเวลายกครับให้ยกเป็นชิ้นไปเลย
อ่าฮะ อ๋อ
ครับก็เลยไม่ได้ติดแบบ ระเบิดคอยที่เขาทำกัน
อือฮึอือฮึ
อันนี้เวลายกก็คือยกไปทั้งชุด
ยกแบบชิ้นว่ายกแอร์เปลี่ยนแอร์อย่างนี้เหรอ
หมายถึงว่ายกตู้ตู้นอนเนี่ยครับ
อ๋ออ๋อ
นะครับตัวนี้ครับ
อือฮึอือฮึ
เวลาว่าไม่ได้ใช้งานก็เขาจะ
อือฮึ
ยกลงเป็นชุดไปเลยครับไม่ได้แยกครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ใช้เป็นแอร์บ้าน
ครับ
อินเวอร์เตอร์ เก้าพัน บี ที ยู ครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็ จะทำแบบตัวนี้จะสไลด์ยกขึ้นได้
ครับ
นะครับเพื่อที่จะให้เวลานอนชั้นบนเนี่ยแอร์จะได้ถึงครับ
ครับ อือฮึอือฮึ
เป็นสไลด์ยก
อันนี้อันนี้ติดตัวกับรถเนี่ยเราล็อกยังไงฮะโจ
ครับ ตัวล็อกตัวล็อกก็เป็นตัวจะใช้ตัวตัวล็อก C-clamp สี่จุดนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้หน่อยโจโจพามาดูด้านนี้
ใช่ ในส่วนของการยึดนะครับเราจะใช้ตัว C-clamp ในการยึดนะครับ แล้วก็นะฮะจะเป็นลักษณะเป็นตัว C อย่างนี้ครับแล้วก็ขันขันน็อตเข้าไปเพื่อที่จะประกบกับไอ้ตัวตัว
ครับ
โครงรถนะครับ
ครับ
แต่ว่าไม่ไม่ได้เจาะขอบกระบะนะครับอันนี้
อ๋อหมายถึงรถยี่ห้อไหนก็ยึดได้เหมือนกันหมดเลย
ใช่ยึดได้เหมือนกันครับ
อือฮึ
ไม่ได้เจาะขอบขอบขอบบะ
สี่ตัวเนาะ
สี่ตัวใช้สี่ตัวครับ
สี่ตัวอยู่เลยไหม
แข็งแรงครับ
แข็งแรงเลย
อยู่แน่นอนใช่ใช่ครับเพราะว่าข้างล่างก็จะมีตัวตัวยาง
อ่าฮะ
ป้องกันการสไลด์อีกทีหนึ่ง
อ๋อเราเราวางยางใช่ไหมอ๋อหนุนยางนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นหนุนยางนะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่
คือถ้าเกิดเราเปลี่ยนรถนี่ก็ยกไปแล้วก็เอายางไปรองคันนั้นต่อใช่ไหมแล้วก็เอาเอาตัวนี้ล็อกปุ๊บ
ใช่ครับ ครับ
อือฮึ เยี่ยมจริงๆ
เพราะป้องกันเวลามันเวลาเราขับรถมันจะมีแรง โยกครับ
ออดแอดแอดแอดอย่างนี้ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่เพราะตัวตัวแคมมันก็จะมีน้ำหนัก
อ่าฮะ
พอถ้าเกิดเราใส่ยางไปแล้วก็ขันล็อกเองมันจะแน่นแน่นมากครับ
อือฮึ ครับไอตัวนี้หนักเท่าไหร่ฮะโจ
ตัวนี้รวมแอร์ด้วยเนี่ยน่าจะอยู่ที่สองร้อยกิโล
ชุดเนี้ย สองร้อยกิโลเองเหรอ
ใช่ครับ
เองเลยนะที่ต้องใช้คำว่าเองเลยนะสองร้อยกิโลใหญ่ขนาดนี้
ใช่ใช่ครับ
เบามาก
เพราะว่าโครงสร้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นอลูมิเนียมแล้วก็ส่วนของที่เป็นเหล็กก็จะมีตัวที่เป็นตัวยึดขอบขอบกระบะ
อ่าที่เป็นโค้งนี้ใช่ไหมแค่นั้น
แค่นั้น ใช่ ตัวโครงก็อยู่ประมาณน้ำหนัก
อือฮึ
ประมาณสิบห้ากิโล
โอ้ย
ใช่ตัวโครงที่ยึดกับขอบกระบะที่เป็นเหล็ก
เบามากเลยแล้วรถดูสิรถดูดิยกสูงขนาดนี้อย่างนี้เหมือนกับบรรทุกข้าวสารสองสามสองกระสอบ
ครับ เหล็กกล่อง ใช่ปกเหมือนปกติเลยครับเพราะว่าไม่ต้องไปเสริมแหนบอะไรให้เพิ่มเติม
ครับ เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็ ในส่วนของมองหลังเราก็จะเป็นตัวทำเป็นช่องกระจกมองหลังทะลุมาข้างหลังเลยครับเพื่อที่จะเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่
อ่าฮะอ่าฮะ เอ้ย ก็มองกระจกหลังได้เลยใช่ไหมเออ
ใช่ครับมองปกติ
นะฮะตัวนี้ติดแอร์นะครับแล้วก็โครงสร้างนะครับเวลาภายในอ่ะข้างบนเนี่ยเดี๋ยวพี่สนใจข้างบนมากกว่านะฮะข้างล่างนี่ก็ ทั่วๆไปอันนี้เดี๋ยวดูฝาหลังสักนิดนึง
ใช่
ครับ
ฝาหลังก็ นะฮะ ก็จะ เป็นแผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตเหมือนกันแล้วก็เสริม
ครับ
โครงเหล็กฉากเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ตัวตัวล็อกก็ใช้เหมือนกัน
อ๋อ ครับ
การล็อกก็จะง่าย
เวลาเขาเวลาเขาเปิดแอร์เนี่ยเขาต้องปิดยังไงฮะโจต้องเปิดอย่างนี้ป่ะ
ก็ปิดหน้าต่างครับมีตั้งปิดหน้าต่างแล้วก็มีประตู
ครับ
ด้านท้าย
อือฮึ
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ตัวนี้
ก็คือเปิดอันนี้นะเปิดอันนี้ไว้ใช่ไหม
ใช่เปิดนี้ไว้ครับ
อ่าฮะเปิดเปิดนี้ด้วยป่ะเปิดด้วย
เปิดด้วยก็ได้ครับใช่ครับ
ครับ อือฮึ โอ้ย
ก็จะมีประตูท้ายอีกทีนึงแล้วก็ แอร์ตัวนี้ก็จะ ติดแอร์บ้าน
ครับ
อ่าเก้าวัน บี ที ยู
ครับ
ของ Carrier นะครับ
อ๋อโอเค
ซึ่งข้อดีของอินเวอร์เตอร์คือมันจะสามารถที่จะ ปรับ การกินพลังงานตามโหลด
ครับ
ครับได้มันก็เลยทำให้ประหยัดพลังงาน
ใช่ครับ
ครับ
อาโจขึ้นไปข้างบนนิดนึงครับ
เนี่ยครับด้านบนนะครับ ก็จะมีช่องเข้าอยู่ กว้างอยู่ที่หกสิบเซนนะครับ
ครับ
แล้วก็สูงอยู่ประมาณอ่าน่าจะอยู่ที่ร้อย ร้อยยี่สิบ
เวลาขึ้นก็จะขึ้นยังไงฮะโจต้องมีบันไดใช่ไหม
ขึ้น ใช่ครับจะมีก็อาจจะต้องใช้เป็นอ่าโต๊ะ
ครับ
เพื่อที่จะปีนขึ้นด้านบนหรือถ้าเกิดถ้าเกิดว่าไม่ใช้ก็ใช้ตรงนี้ครับตรงขอบนี้ครับ
อือฮึ
อันนี้เราก็สามารถที่จะ เหยียบตรงนี้แล้วก็ปีนขึ้นไปชั้นบนได้ครับแบบนี้ ใช่ครับแบบนี้ ซึ่งพอมาอยู่ด้านบนแล้วก็เนี่ยครับ
ครับ
มือผมก็จะยื่นใช่เพราะว่าด้านที่กว้างที่สุดจากตรงตรงพื้นชั้นนอนเนี่ยอยู่ประมาณเมตรสี่สิบ
สูงนะสูงนะ แล้วมีอะไรมั่งนะข้างบนเนี่ยจากหลังจากผ้าใบแล้วมีมุ้งใช่ไหม
ใช่ครับก็จะมีตัวมุ้ง นะครับ
โอ้ย
ใช่อันนี้ก็จะเป็นผ้าอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นมุ้ง มุ้งก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับสองชั้น
อ๋อ ครับ คือจะถ้าเกิดอยากได้บรรยากาศก็เปิดแค่มุ้งใช่ไหมแล้วตัวนั้นก็ม้วนไว้
ใช่ใช่ครับ อันนี้
โอ้ย
ครับ
อ๋อโอเคเลยนะฮะ
ก็ หน้าต่างก็จะมีสามด้านนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าต่างท้ายก็จะเป็นบานใหญ่
ครับ อือฮึ
ครับบานใหญ่ ซึ่งจะ เวลาเราอยู่ด้านบนนะครับอันนี้ ก็สามารถที่จะมองวิวหรือนั่งดูอันนี้ได้ครับ
โอ้โห take view ได้สบายๆเลยนะ
ใช่ครับ
บรรยากาศดีนะ
อันนี้ก็ ก็จะยืนยืนได้ครับอยู่ประมาณนี้ข้างบน
ครับ
นะครับ
โอ้โห
ก็เวลาเราจะพับเก็บตัวเต็นท์เนี่ยก็จะมีตัวเชือกดึง
ครับ อ่ะเออโอเคตัวนี้แจ๋วเลย
ใช่ครับ ครับ
ต้องมียางยืดดึงข้างในไหม
อ่ายางยืดมีครับยางยืดมี
อ๋อ
จะอยู่นี่ฮะเนี่ย ครับเวลาเราเนี่ยครับนี่
อ๋อ
ยางยืด เพื่อที่จะไม่ให้ผ้า มันออกด้านนอกเวลาเราพับเก็บครับ
ครับ ใช่ใช่
จะใส่ยางยืดเข้าไป
มันต้องออกแรงมากไหมโจ้เวลาดึงเก็บ
อ่าไม่มากครับ
ลองโจ้ลองดึงให้ดูหน่อยสิ
เพราะว่า
ลองลองดึงเข้าๆอ๋อแค่นี้ใช่ไหม
ผู้หญิงก็สามารถที่จะดึงได้ครับแต่มาเนี้ย ครับเวลาเราปล่อยแล้วก็ ปล่อยตามแรงของโชคครับ
อ่าฮะอ๋อการเก็บการกลางนี่เร็วมากไหมโจ้
เร็วครับประมาณกลางเก็บ
กี่วินาที
ซ่ากลางก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วิแค่นั้นนะครับเพราะว่าใช่ใช่
อ๋อไม่ถึงนาที อ่าฮะ
ครับอยู่ประมาณนั้น
เออแล้วเอาเอาหมอนเอาผ้าห่มวางไว้ข้างบนได้ไหม
วางได้ครับ
นะ
เราสามารถที่จะวางตรง ไว้ในนี้ได้เลยครับ
อ๋อแต่ให้มันแบนๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ให้ไม่แบนหน่อยเพราะว่ามันจะมีพื้นที่ใต้หลังคาอยู่สิบหกเซน
อ่าฮะ สิบหกเซน
ใช่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับสิบหกเซน
อืมใช่ใช่
ใช่
อือฮึ โอ้โห โครงสร้างอลูมิเนียมมันแข็งแรงมากๆเลยนะโจนะ
แข็งแรงครับ
อืม
ตัว
ดูแล้วมันแข็งแรงมากๆเลย ไม่มีโยกเลยอ่ะ
ใช่
อือฮึ การ movement นี่มันง่ายมากๆเลยนะคือเราจะขับรถไปเปลี่ยนจุดที่นอนแถวๆใกล้ๆกันนี่คือไม่ต้องเก็บอ่ะย้ายได้เลย
ใช่ครับ
อืม
ก็อันนี้หลังนี้ของลูกค้าก็สั่งออนนิ่งสองร้อยเจ็ดสิบองศามาด้วย
โอ้โห
ครับแบบนี้
เอานิ่งเขาสุดยอดจริง
ใช่ ซึ่งจะ พอกลางแล้วก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างที่ รอบข้าง
ๆใช่
ใหญ่พอสมควรนะครับเพราะว่าตอนนี้ออนนิ่งขนาด สองเมตร ห้าสิบคูณสามเมตรนะครับ
ครับ ไอ้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ฮะเอานิ่งตัวนี้โจ
ก็จะมี ออนนิ่งราคาตัวนี้อันนี้ผมสั่งมาติดให้ลูกค้าเฉยๆ
ครับ
ก็ราคาอยู่ที่อยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน หรือ หมื่นห้าพัน อยู่ประมาณนี้ครับ
อ่าฮะหมื่นสี่หรือว่าหมื่นห้าเนาะ
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าการติดตั้งก็
เขาเรียกว่ากี่องศานะ
อ่าสองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
สองร้อยเจ็ดสิบ
จากหน้ามาหลังเลยนะเนี่ย
ใช่ครับมันจะมีด้านข้าง
อย่างเรื่องรถตู้ใส่ได้ไหม
รถตู้ อ่าใส่
อย่างหัวจรวดรถพี่อย่างเงี้ย
ใส่ได้ครับใส่ได้ครับมันก็จะให้ท้าย
ใส่ได้นะ เออ
กางด้านท้ายออกดี
สวยงามจริง
เพราะว่าในการในการติดตั้งของ awning เราก็จะใช้ประโยชน์จาก ตัวที่เป็นเนี่ยฮะที่มีสล็อตอยู่ของร่องอลูมิเนียมโปรไฟล์เนี่ยฮะ
ๆอ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ อ๋อเออใช่ใช่
เราก็สามารถที่จะยึดติดได้เลยครับ
ไอ้ตรงนี้ติดไฟสปอตไลท์ได้ไหม ตรงหัวตรงเนี้ย
ได้ครับสปอตได้ได้ครับ
นะ เออ
ใช่ เวลาเราอ่าอาจจะต้องการอ่า กางผ้า กันแดดอีกด้านหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะยึดหาไอ้ตัวมาล็อกตรงนี้ครับ
ครับ
เพื่อที่จะกางได้
อ๋อ
ครับด้านข้าง
อือฮึอือฮึ โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยแล้วโครงสร้างโครงสร้างข้างบนเป็นอะไรฮะโจ
เป็นแผ่น ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นอลูมิเนียม
composite เหมือนกันปะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อขนาดหนาหนากี่มิลนะ
หนาหนา ห้ามิลครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเสริมตรง กันความร้อนอยู่ของแผ่นสมาร์ทวูดครับตัวนี้
ครับ ไอ้ตัวนี้โจ้โจ้ตัวนี้เราได้ทด
เข้าไป
test กับน้ำหรือยังลองเอาน้ำฉีดหรือยัง
มาหมายถึงว่า
อ่ามันป้องกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ
ตัวนี้ครับ
ครับ
ป้องกันน้ำครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ใช่ครับ
ไม่มีเข้านะ
อาอาจจะมีแค่ซึมซึมบางทีมันอาจจะเป็นขอบตะเข็บอะไรบางนี้ฮะแต่ว่าไม่ไม่ถึงกับมีปัญหาในการใช้
อือฮึอือฮึ โจ้แล้วตรงเนี้ยพี่เห็นพี่เห็นตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่มันเป็นเป็นรูตรงเนี้ย ฝนตกน้ำเข้าไหม
ฝนตกเวลาถ้าเกิดเรากางเนี้ยมันจะไม่เข้าแล้วก็เวลาพับเก็บมันก็จะมีลูกยางอีกชั้นหนึ่งด้านใน
อ่าฮะ อ๋ออือฮึอือฮึแต่ตอนกลางอย่างเงี้ยล่ะตอนกลางอย่างนี้น้ำจะฝนเวลาฝนสาดจะมีโอกาสไหม
ครับ ฝนสาดเพราะว่ามันจะอ่าผมอันเนี้ยผมยังไม่ได้ใส่ลูกยางอีกชั้นหนึ่งพอใส่ลูกยางอีกชั้นหนึ่งเข้าไปเนี่ย
อ๋อ ก็จะมองไม่เห็นใช่ไหม
มันมันจะมองไม่เห็นแล้วครับตรงเนี้ย
อือฮึอือฮึ โอเค นะพี่ก็เลยสงสัย การ test เราลองเอาน้ำฉีดดูมันก็น่าจะเนาะน่าจะ safety อยู่นะถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ
ใช่ครับ safety ครับ
สไลด์ขึ้นข้างบนเหรอ
ใช่ครับ
เอ้า
เพราะว่า
ทำได้ด้วยเหรอ
อ่าเพราะว่าเราต้องมาตัวแอร์ตัวนี้สามารถที่จะใช้กับ
ข้างล่าง
ชั้นล่างได้แล้วก็ชั้นบนได้ครับ
แล้วก็ อุ้ยจริงเหรอ
โดยการสไลด์ฮะยกขึ้นนะครับ
โจทำให้ดูหน่อยโจทำให้ดูหน่อย
เพราะว่าตัว ท่อเนี่ยเราใช้เป็นเป็นแบบ อ่าท่ออ่อนนะครับในนั้นมันจะมีเป็น
อ๋อ
มันจะง่ายเวลา
ขึ้นไปแล้วแอร์ขึ้นไปข้างบนแล้ว
ใช่ครับ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้ว้าวอันนี้ว้าว
ครับตัวนี้
สุดยอดจริงๆเลย
ใช่
แอร์ใช้ข้างล่างก็ได้ใช้ข้างบนก็ได้
ใช่ครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองชั้นแต่
โอ้โห
ชั้นบนถ้าเกิดจะใช้ข้างล่างอาจจะมีพัดลมเป่าช่วยนิดนึงเพราะว่า
อือฮึ
เวลาเราปิดอันนี้ตรงมา
ครับ
จะบังบังการโฟลมของแอร์
อืม
นิดหนึ่งครับนะครับเวลาใช้แอร์เนี่ยก็จะสามารถที่จะเป่า ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างแต่ว่าข้างล่างอ่ะอาจจะต้องใช้พัดลมเป่าช่วยเพื่อที่จะลงข้างล่าง
ครับ อือฮึอือฮึ
ครับเพราะว่ามันจะมี
แต่ถ้าเกิดนอนสองคนเนี่ยแล้วก็ถ้านอนข้างบนก็สบายเลยใช่ไหม
เป่า ใช่เป่าเฉพาะชั้นบนอย่างเดียว
อือฮึ
ครับ
อ๋อถ้าเกิดเป่าเฉพาะชั้นบนอย่างเดียวเนี่ยไอ้ไม้แผ่นนั้นเราต้องไปวางที่เดิมปะ
ต้องต้องเปิดไว้อย่างนี้ครับพี่
เหรอแล้วแอร์มันจะไม่ออกมาข้างล่างเหรอมันจะไม่ออกมาทางนี้เหรอ
ใช่ ถ้าเกิดออกข้างล่างเพราะเราก็จะมีตัวหน้าต่าง ใช่เราก็ปิดประตูหน้าต่างแล้วก็
อ๋อ อือฮึ
อ่าประตูท้ายอีกทีใช่แอร์มันก็อยู่ในนี้ครับ
อ๋อ อือฮึอ๋อ
แล้วก็การจอดนอนเนี่ยก็ เวลาไปจอดนอนก็ถ้าเกิดเอียงก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าจะให้ อ่ารถมันหน้าหน้าทิ่มเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องน้ำมันจะออกด้านหน้าครับ
น้ำแอร์
ใช่ครับน้ำแอร์
อ่าโอเค
เราก็ใส่ท่อยางทั้งสองข้างนะครับจะเอียงด้านไหน
อ๋อ
น้ำก็ไหล
อ๋อ ก็โอเคไม่ค้างเนาะ
ครับ ใช่ ไหมครับแล้วก็การการใช้งานเนี่ยเราจะใช้เป็น
ท่ออ่อน
เป็นเป็นท่ออ่อน
อือฮึ
ครับเพื่อที่จะง่ายในการยก
เขาบอกว่าแอร์บ้านใช้ท่ออ่อนมันไม่ดีจริงหรือเปล่า
อ่าถ้าจริงๆมันก็
แรงดันน้ำยามันสูงป่ะ
มันใช่ ของแอร์น้ำแรงดันน้ำยามันสูงอยู่แล้วแต่ว่าด้วยลักษณะการใช้งานของเราอะครับเราไม่ไม่ได้ใช้ทุกวัน
ครับ อ๋ออือฮึ
อ่า การอ่าการใช้งานของของยาง
ครับ
มันก็จะยืดไปอีก มันก็จะไม่คงทนถาวรเหมือนเหมือนท่อ
อือฮึ
อ่าทองแดงที่เขาติดแอร์กัน
อือฮึ โอเค
ใช่
ทั้งชุดเนี่ยรวมแอร์ด้วยเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับโจ
จริงๆผมยังไม่ได้รวมยังไม่ได้คิดค่าแอร์กับลูกค้า
อือฮึ อือฮึอือฮึโอเค
<laughs> อันนี้อันนี้ติดตั้งให้เขาแล้วก็ยังไม่ได้คิดค่าติดตั้งแต่ว่าแอร์ก็ค่าติดตั้งก็จะ
อือฮึ
ก็อาจจะสูงกว่าแอร์บ้านนิดนึงครับใช่แต่ว่าในส่วนของที่เป็นตู้นอนตัวเนี้ยราคาอ่าเริ่มต้นอยู่ที่
ครับอือฮึ ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ
อือฮึ
อันนี้คือรวมระบบไฟ
อือฮึ
คือระบบไฟแสงสว่างนะครับ
ครับ
อ่า ทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างแล้วก็จุดใช้งานที่เป็น
อืม
ยู เอส บี ครับ
ครับ
ชาร์จมือถือ
ครับ
ครับ
ก็คือสองชั้นนะเนาะชั้นล่างกับชั้นบน
ใช่ ใช่ครับ
รวมกันนะฮะแล้วก็ระบบไฟแสงสว่างนะครับ
ครับ ครับ
เจ็ดหมื่นเท่าไหร่นะ
เจ็ดหมื่นเก้าพันครับ
เจ็ดหมื่นเก้าเนาะ
ใช่ครับ
ไออุปกรณ์เสริมก็ไปติดตั้งกันเอาเองกันแล้วกันนะฮะพวกเอานิ่งพวกอะไรพวกนี้ก็สามารถไปใส่กันเองได้
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าเกิดว่าอ่าอยากให้ทางผมหาผมก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลาง
ครับ อ๋อ โอเค
นะครับติดตั้งให้ครับ
ครับ เจ็ดหมื่นเก้า แล้วตอนนี้คิวเป็นยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ก็คิวค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร
ครับ
ครับเพราะว่าหลังต่อไปก็จะมีลักษณะเป็นทรงที่เป็นสี่เหลี่ยม
อือฮึ
อันนั้นก็จะเป็นความต้องการของลูกค้าอีกแบบหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวไว้เรามีมีโอกาสมาดูทรงสี่เหลี่ยมกันให้มันเสร็จก่อน
ครับ ได้ครับยินดีครับ
ครับผม
ครับถ้าเกิด ชมคลิปแล้วสนใจที่ จะทำลักษณะแบบนี้ก็ inbox หรือว่าโทรมาสอบถามกันได้ครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า นะครับหรือว่า Facebook โจโจ้ธนานะครับก็ยินดีนะครับแนะนำแล้วก็ ให้คำปรึกษานะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับแล้วก็เจอกันใหม่เวอร์ชั่นถัดไปนะครับในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ